สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเห็นยังก่อน
สวัสดีครับ กินขนมจีนข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นบ่อ๋อกินข้าวปุ้นน้ำแหละขนมจีนนั่นบ่
เป็นครับแม่นเป็นคลิปเทื่อที่สองที่เราเฮ็ดนะ
แม่นแม่นแม่นมาแก้มือใหม่พี่น้อง
คือ แม่นคือจะกินเนาะ
อ่ะมันแสบหน่อยเลยอันนี้เอาบ่เว้าหลาย
จัดครับ
มันสิเลยเวลาเฮาแล้วพี่น้องเอา
ขนมจีนกับกะทิน้ำยานะครับน้ำยากะทิอันเดียวกัน
ฝีมือไผก็ฝีมือ
น้องสาวน้องสาวเฮ็ดให้
เอาขอบบุญขอบคุณเพื่อนเราเลยพี่น้องมามาพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ขนมจีน
สูตรแบบว่ามันบ้านเลยครับ
ผักกับเอเล่เลยพี่น้องมา
อืม สุดยอด
เอาคุย
ลูกโดดกับพร้อม
เขามาแจกอีกเนาะพี่น้องไอ้บ้านนะ ขายโอ่งบ่ อืม
มันกระทินใหญ่ก็มีเลยเนาะ
โอ้ยของมากพี่น้อง เอาพี่น้อง เป็นไง อืม
เดินทาง
พี่น้องเลย อุ่นเด้อ ผมใจยังหน่อยพี่น้องตัวมันต่ำ
ครับ ยกกระไดตัวเนาะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เอายกยก
อืม ย่ำสมัยกี่บุญบาทยกได้เลยนะครับ ยกกินเนาะ
โอเคพี่น้อง
อืม
น้ำยาตีนไก่พี่น้องมาเนี่ยมาแซ่บๆมาเนี่ยข้าวปุ้น ผักกระไรพี่น้องนะ ยกเลยบ่ฮะ
ยกครับ ไม่ได้กินบุญบาทยกนะครับ ก็ต้องใส่สอมนะ แต่ได้เช้าเนี่ยกัน เฮ็ดจนเส้นขาดเนาะ
โอ้ยกินยำได้บ่เบื่อเลยพี่น้องปุ่น เอาพี่น้องมาปุ่นแซ่บๆมาเนี่ย
อืม
น้ำยางก่อน กะทิวะ
กะทิตีนไก่
อืม อืมลอง
อืม ยอดเลย
อืมอะไรกินมันพริกอะไรกินเรื่องพี่น้อง
มาขอหนำนะ
อืม
ไม่สดนะ อืม อีก
เอาหมอไปไก่พี่น้อง
อยากกระตักแล้วเนาะ เนี่ยครับโอ้ นะครับ
เดือดน้ำเหมือนกันนะวะ
อืม ยอดเลย
แซ่บ
ฮะ
โอ้มาต่อพี่น้องเลยโฆษณาเขาว่างั้นมัน
ขาดตอน
เพิ่นมาแจกกันแมท พวกไอ้
นายกนายก
นายกเพิ่น ขนาดนายกมันนายกอันนี้เด้อนายกตำบลพี่น้องเลย
อบจ
ถึงมันรุ่นไปแล้วโอ้นะพี่น้องมาแซ่บคือเก่านั่นแหละ ยกจะหล่นแล้ววะ
อืม
อืม ครับพี่น้องครับ
อืม มา อืม
อากาศดีพี่น้อง
อืม
กินยังไงก็แซ่บพี่น้องมาปุ่นขนมจีนเนี่ย
เปื่อนเลยนะครับ แมนเปื่อนเลยด้วยครับ ติดปากติดยังเนี่ย
อืม อืม
อืม
ต้องลุยพี่น้องวะ
เหมือนจะจับมันเนอะ
เอาไหม
ซื้อนักมากแค่ไหนครับ สามโล ไอ้ยังบ่
อืมก็
บ่
อืมอยากกินไก่พี่น้อง ยาวอ่ะ
ยา โอ้ยกเลยเนาะ
อืม เละคือเก่าพี่น้องเลย
ยังเละ
แผ่นตีนไก่พี่น้อง ของแซ่บ
เปื่อนกระยานเนาะ
อืม
อืม
อืมพี่น้อง แย่งตาซะหน่อยเนี่ย อืม
ทั้งหอนทั้งแสบ
อืม อืม
เล็ดฮะ
โอ้ เผ็ดพี่น้องไอ้บ้านนะ โอ้เบิดเลยพี่น้องเลย เบิดเด้อ แซ่บแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้กินยำไรบ่เบื่อเลยพี่น้อง
เอาเบิดกัน ไม่ได้
กินยำไรก็บ่เบื่อพี่น้อง
แต่เนาะ
ขอบคุณ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อน้ำยากะทิตีนไก่กับพานอยู่
โอ้ยยอด
มันก็บ่สุภาพปานใดพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อในการกินมันก็เปื้อนเนี่ยเล็กน้อยนะพี่น้อง มันก็ถือว่าเป็น วิธีแบบบ้านๆพี่น้อง
ไปกินแน่นี่ไอสาวอะไรมา
ไปกินในห้างในหยังพวกนี้ เปื้อนบ่ได้เด้อครับ
ที่คอยกินเนาะ
อยากอายเขาเอากินอยู่บ้านเฮากินแบบเอาให้มันสะใจไปเลยนะพี่น้อง เอาฝากคลิปฝากหยังคือเก่าล่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งหัวจิงไข่กระโหลงพี่น้องกริ่งนั่นล่ะ ติดตามช่องแหลบัวหลวงนะครับ ฝากพี่ฝากน้องตัวเนาะ
เอาสันมีแล้วครับผม
ลาพี่ลาน้องไปบัดนี้
แมนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บคือเก่าครับ
แซ่บครับแซ่บ